วันนี้จะทำเห็ดบวกดองน้ำปลานะคะ หรือเห็ดโคนดองน้ำปลานะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาแท้ลงไปนะคะ น้ำปลาแท้ของเราจะใช้ปลาหอยนางรมนะคะ มีรสชาติหอมละมุนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใส่น้อยไปมันก็จะทำให้เห็ดไม่อร่อยนะคะ ต้องใส่ให้พอดีนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาเสร็จแล้วก็จะเขย่าเขย่านะคะ เขย่าให้เข้ากันแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเห็ดเป็นเห็ดบานนะคะ มันจะเปรี้ยวเร็วนะคะ เราก็จะนำเห็ดที่ดองไว้มาตั้งไฟนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ ทีนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ต้มจนเห็ดสุกแล้วก็ยกขึ้นจากเตานะคะ เห็ดโคนเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชิมรสชาติแล้วอร่อยถูกใจมากค่ะ หอมน้ำปลาแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินนานได้นะคะ 1 เดือนหรือว่า 2 เดือนหรือว่าเป็นปีได้นะคะ